ก็คนเวียดนามมั้งเนี่ยอันเนี้ย พีเจอะไร หลังเซ็ตว่ะเรื่อง
เฮ้ยทำไมมันไกลยังวะ โอ้โห เจน
โอ้โหใครวิ่งอย่างนั้นน่ะดับนี้ดับ
โอ้ดับ
ต้นไม้ตายต้นไม้
มึงรูดกูเลย
เจ็บพี่ดัก ต้นไม้นี่ตัวนึง เจ็บพี่บ้าโอ้โหเจ็บจัดอะ
มุมนี้
ต้นหินหนึ่งอะ
มันดิ้น
เต้นโพสไม่มีนะ
สวยพี่รถ ว่าคนมาดิ
หน้าไม่นอนหน้าผมอะ
แค่ระวังบ้านปิงมีกดไป
คือว่าปืนบั๊ก
ตายไหม
ไม่ตาย เจ็บพี่รถ
หา
ตายแล้วพี่
ไป
ถือระเบิด
เก็บเซตพี่เก็บเซต
เดี๋ยวไปเก็บโมบ้าเก็บไม่หมด
เลยพี่ไปเลย
เต้นอยู่ตรงไหน
อยู่ท่อกลางอยู่ท่อกลาง
ฝั่งเต้นโพใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ท่อกลาง
เต้นโพสไม่เยอะนะ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เต้นโพสเต้นโพสเต้นโพสกับเต้นสปริงท่อกลางหมดเลย
โอเครอก่อนพี่รอก่อน
ต้นไม้เต้นโพมี
แล้วอยู่ในเต็นท์ตัวหนึ่งนะเต็นท์แรกเลยเต็นท์ตีนอ่ะ
เดี๋ยวเขาให้เดี๋ยวเขาให้
เอาพี่น็อตหลับเหรอ
มันโลนแล้วมันโลนแล้ว
ตัวมันถือระเบิด
มี follow me follow me
ตัวมันถือระเบิด
โอเคไป
เหมือนถือสกาฟ้าสีฟ้า
รอตั้งมี
สวย
โอ้เนี่ย
รอก่อนบ้ารอก่อน
รอแล้วดักไหลแล้ว
แข่งไว้แข่งไว้ แข่งไว้แข่งไว้
โปนะ
แข่งไว้
แล้วมันวิ่งเข้าเต็นท์ปิงฟรีเลยปะตัวหนึ่งด้านซ้ายอ่ะ
รอ
ด้านซ้ายยิงได้ปะโปรเทคหมดแล้วอ่ะ วิ่งฟรีแล้วน่ะเห็นปะที่มาร์กอะที่มาร์ก
เห็นแล้วพี่น็อต
ตายหมด
อย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเข้า
เฮ้ยซอกกลางไอ้โบบ้า
กลางกับในเต็นท์
โบบ้าล็อกไหน
ความยาให้หน่อย
น็อตเก็บโล่มานะ
อายุโพสอ่ะ
เราช่วยหน่อยพี่ดัก
มาพี่
ไม่ได้เอาปืนลงว่ะ
อะไรก็ได้
มาแล้วพี่มาไป
แบบไม่เหลืออะไรเลยแม็กนัดก็เหลือ18นัดด้วย
ใครเนี่ยเบส
ตาย
เฮ้ยมาไงอ่ะ
เขาบอกว่ามา
เฮ้ยระเบิดอ่ะ
ไม่หมายถึงระเบิดเราตายในโพสแบบทีเดียวตายคู่เลย
เฮ้ย ลงมาหน่อยดิ
งงวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ช่วยไม่ไป
ข้างในก็ไม่มีคนไอ้สัส
กดไออยู่ไหม
อุ้ยตายเลยเนี่ย
วิ่งแล้ว
ตาย
นะ
เฮ้ยเราต้องมาช่วยเราเมืองกัน
ไม่เดี๋ยวเอาต้นใหญ่
ข้ามมาเต็นท์แล้วดัก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ที่ข้ามไปเล่นเต็นท์
สองสามตัวแล้ว
น้อยว่ะ
สวยพี่สวย
วิ่งตัวหนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ย
ไปหนึ่ง
ข้ามแล้วข้ามแล้วข้ามแล้วปาดเลยปาดเลยเจอ
แม็กหมด
ขอว่าเฮีย
สวย
หินหนึ่งมีหินหนึ่ง
ข้างในสองตัวดัก
เออ
ข้างในเจอสองตัวนะ
เจ็บตัวหนึงเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเลย
ตาย
ตาย
ไป
ไป
ข้างโพสฝั่งเลส
ขอเก็บยา
มาอีกตัวนึง เบส
ข้างโพสฝั่งเลสโอเคโอเคเดี๋ยวเข้าบ้านปิงให้
อยู่ตรงรั้วพี่
เฮ้ยฝั่งมาเก็ตก็ดันมา
น้ำเมืองก็มา
ตัวมาวิน
เฮ้ยอะไรของกูวะ
บ้า
พีเคมา
มีแม็กปะ
ไม่มีเก็บใต้เต็นท์อะ
มันเราเลย
ไม่ว่าเราต้องไปรับหน้าเมืองว่ะผมว่า
แต่มันเกิดหน้าเมือง
เราต้องไปรับหน้าเมืองเลย
เอ้ยดักเล่นหน้าเมืองกัน
เออ
ตายเดี๋ยวตัวเดียว
ถ้าเจมาเสือกถ้าเจมาเสือก
โอ้ยเฮียมันเก็บของไม่ลด
มันกำแพงขาวหลังโพสมีอะไร
เหมือนจะมี
เฮ้ยเต็นท์สปริงเต็นท์สปริง
โอเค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 ถึงยัง
โคตรปิง
ไม่ต้องพี่ต้องมารับเต็นท์ก่อน
กำลังจะถึงกำลังจะถึง
สองตัว
โอเคดัก
ตายหนึ่ง
ที่เต็นท์ที่เฮ้ยเต็นท์ช่องกลาง
ร่องกลางเต็นท์สปริง
ตัวเดียว ต้องมารับหน้าเมืองก่อน
หน้าเมืองไม่นอนชิดดักไม่นอนชิดดัก
เองล็อกไว้ดิ
กลับมาช่วย
ล็อกไว้ล็อกไว้
วิ่งขวาวิ่งขวา
พี่เอาให้หน่อยดิพี่ เอาเต็นท์ขวาหน่อยดิพี่เอาให้หน่อยดิมาแล้วเปิดไฟผม
หลังโพสมา
สวยสวย
นี่เป็นเรื่องใครเป็นเรื่องจะตายแล้ว
เองว่ะ
หน้าผมตัวนั้น
เน็ตก็โคตรปิงเลยเว้ย
หน้าใกล้กับ
โอ้เกือบตายอยู่ในโพส หน้าโพสมีตัว
ปีนไม่ขึ้นวะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวล็อกให้
ว่าไง
หน้านี่รักมี
หน้าโพสเปล่าใหญ่
น่าจะกรุงเหล็ก
ปิงวิ่งเข้าไอ้เหี้ย
หน้าโพสแค่ตัวเดียว
โอเค
ต้องปิดหน้าโพสวะ
เต็นท์ปิงชิดเดี๋ยวชิดมาตัวหนึ่งนะ
เอาปิดหน้าโพสได้ปะ
ล็อก
ตายตายตาย
ตายดิ
จะตายจะตายยัดเลยยัดเลย
มาดิมาดิ
สร้างไหมเข้าสร้างไหมเข้า
กูไม่มียาพี่กูจะตายพี่
ตัวไหนพี่รถ
สร้างไหมไม่นอน
เฮ้ยแม่งหมดแม่งหมดสวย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 ตัดมาดิ
พี่โรสไอ้นั่นมันยังมันดิดไปยังอ่ะพี่รอก่อนใครอยู่อ่ะพี่โรสเหรอเดี๋ยวผมขอให้
ต้องมีคนกลับไปช่วยหน้าเมือง
ขออยู่
ตายพี่โรส เจ็บพี่โรส
เพราะว่ามาเต็มเลยว่ะเชี่ย
ต้นตีนเต็มเลยว่ะ
ถอยละ
แม่งเก็บของใส่ตู้หมดแล้วอ่ะ
นอน
ด้วยเหรอ
เขาไม่หยุดว่ะ ตาย
โอ้สวย แม่งลงตัวเปล่า
ตอนเอาแม่งเลย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมไม่มีโล่นะ
เจนรักขอให้รักก่อน
ฟรีเลย
User joined.
ให้มีสาม เดียวคนดู คนนะครับ
ได้สติ๊กใช่ รอได้นะรอได้
โปเยอะไหมโปไม่เยอะนะครับ
ใช่
โปโดนแบนไปเยอะละตอนนี้เหลือคนจริงๆแล้ว
ใช่
เฮ้ยเล่นอยู่บนเขาแม่งมึนจัด
เฮ้ยรอด้วยดีมันวิ่งมาชาร์จเนี่ยเราช่วยหน่อยดิ มันจะเอาปืนซิกมันเกินอ่ะ
สวัสดีคนดูสี่คนแล้วพี่
หลังตาม
ครับ
โลหมดเหรอ ตรงไหนวะ
ไม่ตึงเลยที่หินเนี่ย
คนนี้ไม่
เอาเลยอ่ะ เหมือนข้างล่าง
ตาย
ปืนชุดเดียวเลยไม่กี่ลัก
เออฟรีจัด
สวยแมนแข็งไหม
ผมว่าโดนแม่งชุดเดียว
บ้านเข้าบ้านนะเข้าบ้านปิงนะ สวยเอาอีก สวย อุ้ย
เยอะมาก
บ้านเล่นนะบ้านไว้เล่นนะอยู่ช่วยมันจ้ะ
มองไม่เห็นเลยว่ะ
โอ้สองชั้นก็มีใช่
เอาด้านรักเอาตัวทีก่อน
ปุ๊บเปรียวปีหลังคา ปีหลังคาไม่ได้เว็บแบบเนี้ย โดนสองชั้นยิงไม่ใช่